สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ในวันเสาร์นี้นะครับผมเลือกพรีเมียร์ลีกทั้ง ห้า คู่เลยนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมเลือกมาผมจะไปทางไหนกันบ้างก็มารับชมกันได้เลยนะครับซึ่งผมนะครับก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับห้าคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เริ่มกันที่ตัวที่เป็นตัว วี วี ไอ พี ที่ผมได้ส่งให้สมาชิกทางไลน์นะครับ วี วี ไอ พี เมื่อคืนนะครับที่ผมได้กดบินนะครับก็เป็นคู่ระหว่างสตุตการ์ดครับกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ดอร์ทมุนด์ครึ่งลูกนะครับก็ วี วี ไอ พี วันนี้กินเต็มไปนะครับ สำหรับ วี วี เซบีย่ากับกราวด้าหน้าช่องนะครับคู่นี้ผมไม่ได้ให้ทัศนะไว้นะครับก็ผมโยกไปให้ที่คู่ดอร์ทมุนด์แทนนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับคู่แรกครับเซบีย่าเอาชนะกราด้าไปสี่ประตูต่อสองคู่นี้ผมไม่ได้ให้ทัศนะไว้นะครับคู่ที่สองครับกาเซนเทปกับแท็บซอนสปอร์คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ คู่ที่สามครับโกเฮดอีเกิลเอาชนะวิลเลียมชเวไปสี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่สี่ครับสตุตการ์ดแพ้กับดอร์ทมุนด์ไป สองศูนย์ คู่ วี วี ไอ พี คู่นี้กินเต็มไปนะครับ คู่ที่ห้าครับนิวคาสเซิลเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้กินเต็มนะครับ วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งเตะเป็นคู่แรกของพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสิบแปดเกมยิงได้สามสิบสองเสียไปห้าสิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบสี่เสมอเก้าแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สี่สิบเก้าเสียไปสี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สิบครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเอเวอร์ตันครับเอาชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันสี่ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งแมนยูครับเก็บชัยชนะไปได้ห้าครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันก็เจอกันเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับก็เป็นแมนยูครับเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยเยลลี่มีน่าทอมเดวิสแอนดอตทาวเซนและก็เนธานเพเทอร์สันนะครับหนึ่งรายที่จะไม่ได้ลงเล่นวันนี้อย่างแน่นอนก็จะเป็นดอนนี่ฟันเบกเนื่องจากติดกฎยืมตัวต้องกลับมาเจอทีมเก่านะครับ หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นจิฟฟี่ซิกูซันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นอังเดโกเมสนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับแนวรับ สี่ ตัวนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเซมัสโคแมนกัปตันทีมนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะใช้ไมเคิลคีนกับเมสันโฮเกตนะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นจอนโจแคนนี่นะครับ ตรงกลาง สี่ คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นแอนโทนีกอนดอนฝั่งซ้ายก็จะใช้อเล็กซ์อิวบี้นะครับคู่ตรงกลางจะใช้อลันกลับมาช่วยทีมได้ครึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ติดโทษแบนนะครับจับคู่กับอับดุลไลดูกุเร่นะครับหน้าคู่วันนี้นะครับจะวางริชาร์ลิซอนครับจับคู่กับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับ ส่วนฝั่งแมนยูนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สี่รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยลาเฟลวาลานเอดิสันคาวานี่ลุคชอแล้วก็สกอตแม็กโทมินีนะครับโดยที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้าเช็คความฟิตผ่านคาดว่าก็น่าจะมีชื่อในเกมวันนี้นะครับ หนึ่งรายที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเมสันกรีนวูดครับโดยที่วันนี้คาดว่าลาฟลังนิกจะวางระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นดาวิดเดเคอานะครับแนวรับ สี่ คนนะครับวันนี้จะเป็นโอกาสของเดียโก้ดาโลเล่นเป็นแบ็คฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นอเล็กซ์เตเลสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟครับจะใช้วิกตอร์เลนเลิฟจับคู่กับกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ตรงกลางสามคนนะครับจะเป็นโอกาสของเนมายามาติชเฟร็ดแล้วก็บูโน่เฟรนันเดสนะครับโดยที่สามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้เจดอนซันโชกับมาคาเลตฟอร์ดเล่นเป็นตัวริมเส้นนะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยจะวางคริสเตียโนโรนัลโดถ้าเช็คฟิตผ่านก็จะลงล่าตาข่ายในเกมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับเอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับเกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันลงเล่นเป็นเกมที่เอเวอร์ตันบุกไปแพ้ให้กับเบอร์ลี่มา สามสอง นะครับแล้วก็ผลประกอบการของเอเวอร์ตันจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับเอเวอร์ตันพาบวกไปแค่เพียงเกมเดียวนอกนั้นเนี่ยสี่เกมที่เหลือติดลบแล้วก็เป็นสามเกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันพาติดลบทั้งสามเกมเลยนะครับแล้วก็โปรแกรมนัดถัดไปของเอเวอร์ตันนะครับก็จะเป็นเกมที่เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านรอเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ยี่สิบเมษายนที่จะถึงนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนยูนะครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของฝั่งแมนยูจากห้าเกมที่ผ่านมาแมนยูพาตีบวกไปแค่เกมเดียวนอกนั้นเนี่ยติดลบหมดเลยนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเอเวอร์ตันเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปของแมนยูก็จะเป็นเกมที่แมนยูครับจะเปิดบ้านรอเจอกับนอริชซิตี้ในวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับก็ซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับซึ่งจากเรทที่เปิดมาไม่แปลกนะครับที่แมนยูต่อค่อนข้างจะแพงเนื่องจากอันดับแรกนะครับทั้งสองทีมมีฟอร์มค่อนข้างจะไม่ค่อยจะดีแต่ว่าภาพรวมแมนยูก็ยังดูดีกว่าเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็สถิติหนึ่งตัว ที่น่าสนใจเลยนะครับผลงาน head to head ครับเอเวอร์ตันสามารถเอาชนะแมนยูได้เพียงครั้งเดียวจากในรอบ สิบ เกมนะครับแมนยูเอาชนะไปได้ ห้า ครั้งเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะผูกขาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผลงานการเล่นในบ้านของเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้จาก สิบสี่ เกมชนะไปได้เพียงแค่ หก เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง เจ็ด เกมนะครับเสียในบ้านถึง สิบเก้า ประตูเรียกได้ว่าเอเวอร์ตันฟอร์มทั้งเล่นในบ้านและนอกบ้านไม่ดีเลยนะครับปีนี้ส่วนแมนยูครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างจะกลางๆนะครับไม่ถึงกับว่าเด็ดมากนะครับจาก สิบสี่ เกมเนี่ยชนะไป หก เกม ซึ่งวันนี้นะครับต้องมาวัดกึ่นกันระหว่างแฟรงค์แลมพาร์ดที่มีงานหนักค่อนข้างจะมากเลยนะครับจากการที่ต้องพาเอเวอร์ตันเนี่ยรอดตกชั้นให้ได้นะครับส่วนฝั่งแมนยูก็มีงานหนักสำหรับราฟ รังนิกที่แมนยูนะครับต้องโกยแต้มแล้วก็ยึดพื้นที่ที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าให้ได้ดังนั้นครับเกมนี้ทั้งสองทีมเน้นเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับแต่ด้วยทั้งสองทีมครับเจอกันทีไรใส่กันแหลกทุกทีคู่นี้ทั้งสองทีมนะครับแลกหมัดกันมันตลอดดังนั้นเนี่ยคู่นี้เกมคาดว่าน่าจะเปิดแรกนะครับยิ่งประตูแรกมาเร็วเท่าไหร่ดูทรงแล้วคู่นี้สกอร์น่าจะออกไปที่หน้าสูงด้วยนะครับ ดังนั้นครับคู่นี้อันดับแรกผมขอเลือกไปที่สกอร์สูงจากเรทสกอร์สูงที่เปิดมาสองลูกครึ่งนะครับส่วนจะหาผลผู้แพ้ผู้ชนะในเกมนี้ถึงแม้เอเวอร์ตันต้องการแต้มเป็นอย่างมากแต่ด้วยชั่วโมงนี้เอเวอร์ตันครับทั้งทีมเลยฟอร์ม drop และฟอร์มตกอย่างน่าใจหายนะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้ผมยังขอเอ็นเอียงไปฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะมาเก็บสามแต้มได้แล้วก็ต้องลุ้นกันหน่อยครับเมตช์ที่สองว่าแมนยูจะยิงและกินเต็มได้ไหมคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่สามทุ่มนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเจอกับนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้ไปเก้าเกมยิงได้สี่สิบสี่เสียไปสามสิบสี่ประตูมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งไบรตันอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะเจ็ดเสมอสิบสามแพ้ไปสิบเกมยิงได้ยี่สิบหกเสียไปสามสิบหกประตูมีอยู่สามสิบสี่คะแนนครับผลงาน head to head นะครับที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับนับย้อนกลับไปนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลครับเอาชนะได้สี่ครั้งเสมอกันสามครั้งแล้วก็เป็นฝั่งไบรตันครับเอาชนะได้สามครั้งนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่หนึ่งราย ก็จะเป็นคีแรนเชียนี่นะครับอีกหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่แล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งก็จะเป็นนิโคลัสเปเป้นะครับแล้วก็สองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโทมัสปาเตกับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับโดยที่วันนี้มิเกลอาร์เตต้าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นแอรอนแรมเดลนะครับแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเซนิกโซเลสฝั่งซ้ายก็จะใช้กานิชาก้าวันนี้คาดว่ากานิชาก้าจะถอยมาเป็นแบ็กซ้ายนะครับคู่เซนทาวันนี้ใช้กาเบรียลมาร์กอนเยสจับคู่กับเบนไว้นะครับ คู่ตรงกลางนะครับจะใช้อันเบิร์ตโลกองกาเล่นคู่กับมาตินโอเดกาดวันนี้มาตินโอเดกาดจะถอยต่ำลงมาเล่นแทนตำแหน่งของชาก้านะครับสังเกตดีๆนะครับจากก่อนหน้านี้โอเดกาดจะไปเล่นตัวรุกด้านหน้านะครับสามในลูกวันนี้นะครับจะใช้กาเบรียลมาติเนลลี่เอมิลสมิธโลแล้วก็บูยาโกซาก้านะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะวางอเล็กซองเดลากาซัตลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งไบรตันนะครับภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยจาคอบโมเดอร์กับอดัมเวบสเตอร์นะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นมอยเซสเซเซโดนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าไบรตันจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแนวรับสามคนนะครับก็จะมีโจเอลเฟลมันลูอิสดังแล้วก็มาร์โกกูเรยานะครับตรงกลางห้าคนนะครับก็จะมีทาริกแลมตี้เล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะใช้โซโลมอนมาร์ชนะครับกลางรับครับวันนี้จะใช้อีฟวิซูมานะครับแล้วก็ตรงกลางขับเคลื่อนเกมเนี่ยก็จะเป็นอดัมลานากับปาสกาลโกสนะครับหน้าต่ำครับจะใช้เลอันโดทอสซาครับหน้าเป้าก็จะวางในโอโมปายลงลาดตักข่ายแนวนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ห้าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เซนอลเสียท่าแพ้ให้กับพาเลซไปสามประตูต่อศูนย์นะครับผลประกอบการของอาร์เซนอลจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับไอ้ปืนใหญ่พาวินไปสามเกมแล้วก็ติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของอาร์เซนอลก็จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนเซนต์แมรี่ในถิ่นของเซาท์แฮมป์ตันในวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนฝั่งไบรตันอยู่อันดับที่สิบสามฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเป็นการเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสี่เกมซึ่งถ้าเราไปส่องผลประกอบการของไบรตันนะครับก็เรียกได้ว่าห้าเกมที่ผ่านมาไบรตันพาลบทั้งห้าเกมเลยนะครับย่ำแย่จริงๆสำหรับไบรตันในชั่วโมงนี้โปรแกรมนัดถัดไปของไบรตันก็จะเป็นเกมที่ไบรตันจะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่สิบหกเมษายนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเทียบกันแล้วผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับถึงแม้อาร์เซนอลจะไม่ถึงกับดีเดย์มากนักแต่ว่าเป็นไบรตันนะครับที่ผลงานนี่เรียกได้ว่าไม่เอาอ่าวเลยนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครับก็ไม่แปลกนะครับที่ราคาจะเปิดมาหนึ่งลูกแล้วก็ยังสวิงไปที่ครึ่งครบลูกด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเรทสูงต่ำเปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับซึ่งจาก ยี่สิบ เกมนะครับมี สิบเจ็ด เกมที่ สอง ทีมนี้เจอกันมีสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า นะครับแล้วก็ไบรตันนะครับนับ หก เกมจาก เจ็ด เกมหลังสุดของพรีเมียร์ลีกยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ สาม เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ทั้ง สาม เกมรวดเลยนะครับแล้วก็สถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ เจ็ด เกมหลังสุด ไบรตันไม่เคยเอาชนะใครได้เลยในศึกพรีเมียร์ลีกดังนั้นสถิติตรงนี้ก็บ่งบอกได้ถึงอะไรบางอย่างนะครับเนื่องจากไบรตันชั่วโมงนี้ผลงานย่ำแย่จริงๆนะครับคู่นี้ถ้าจะมองถึงผลกำไรจากคู่นี้นะครับผมยังเชื่อว่าเกมวันนี้ทั้งแรงจูงใจของอาร์เซนอลที่ต้องการลุ้นพื้นที่โซนยุโรปนะครับเกมนี้อาร์เซนอลเน้นสามแต้มอย่างแน่นอนนะครับเนื่องด้วยศักยภาพทีมกับฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้วันนี้อาร์เซนอลจะยิงทะลุเป้าได้อย่างแน่นอนฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับพรีเมียร์ลีกคู่นี้เป็นคู่ระหว่างแตนอารวาสวัตฟอร์ดเจอกับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามวิคาเลชโรดนะครับจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะหกเสมอสี่แพ้ไปยี่สิบเกมยิงได้ยี่สิบเก้าเสียไปห้าสิบเจ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนครับส่วนฝั่งลีดนะครับอยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้ไปสิบห้าเกมยิงได้สามสิบห้าเสียไปหกสิบแปดประตูมีอยู่สามสิบคะแนนครับผลงาน head to head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยทั้งสองทีมนี้เจอกันเป็นฝั่งวัตฟอร์ดครับเอาชนะได้หกครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นลีดครับเอาชนะได้สองครั้งครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันครับเป็นเกมที่ลีดครับเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมในปีที่แล้วนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านวัตฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของรอยฮอดสันนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่เพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นคาวัตโวบานะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นนิโคลัสเอ็นคูลูนะครับแล้วก็หนึ่งรายที่ไม่ได้ลงทะเบียนเล่นในรายการนี้ก็จะเป็นแดนนี่โรสนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าวัตฟอร์ดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเบนฟอสเตอร์แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นกิโก้ฟิเมเนียฝั่งซ้ายก็จะใช้ฮัสซานกามาล่านะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้คิสยองกาบาเซเล่จับคู่กับซาเมียเคตาโนนะครับตรงกลางสามคนนะครับวันนี้จะใช้ยูราดคุดก้าอิมรานลูซ่าแล้วก็มุซาซิโซโก้นะครับสามประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้เอ็มมานูเอลเดนิสกูโชเอนันเดสแล้วก็อิสมาลาซานะครับ ส่วนฝั่งลีดนะครับภายใต้การคุมทีมของเจสซี่มาร์ชนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยแพทริกแบมฟอร์ดเจมี่เช็คโคตันแล้วก็ไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับแล้วก็สองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นลีโอโฟไฮเดลกับจูเนียร์ฟิปโปนะครับโดยที่วันนี้ครับเจสซี่มาร์ชนะครับก็จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอิสลองเมซิเย่แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะใช้ลูกไอดิ้งฝั่งซ้ายก็จะเป็นสจวตดักลาสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้เลียมคูเปอร์จับคู่กับดีโก้ยอเรนเต้นะครับกลางรับนะครับวันนี้จะใช้อดัมฟอร์ชอเล่นกับตัวรับตัวเก่งอย่างคาวินฟิลิปที่หายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็พร้อมช่วยทีมได้แล้วนะครับสามแนวรุกวันนี้นะครับจะใช้ลาฟินยาโรดิโกโมเรโนแล้วก็แจ็คฮาริสันนะครับหน้าเป้าจะวางแดเนียลเจมลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเจ้าบ้านวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่ สิบเก้า รั้งรองบ๊วยของตารางฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะมา หนึ่งเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่วัตฟอร์ดครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าผลประกอบการของวัตฟอร์ดจาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับวัตฟอร์ดพา win ไป สาม เกม แล้วก็ติดลบไป สอง เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของวัตฟอร์ดก็จะเป็นเกมที่วัตฟอร์ดจะเปิดบ้านรอเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนฝั่งลีดนะครับอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดครับเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของลีดนะครับจาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับลีดพา win ไป สอง เกมติดลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง rate ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับโดยที่เกมวันนี้ครับคาดว่าทั้งสองทีมจะเน้นเป็นพิเศษเนื่องจากทั้งสองทีมสถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะวัตฟอร์ดนะครับ วัตฟอร์ดครับมีคะแนนตามหลังลีดที่อยู่อันดับ สิบหก อยู่ที่ แปด คะแนนนะครับเรียกได้ว่าขาก้าวไปข้างหนึ่งแล้วสำหรับโอกาสที่จะหล่นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับส่วนลีดก็ประมาทไม่ได้นะครับทุกๆเกมที่เหลือของลีดก็ต้องเน้นเป็นพิเศษเช่นเดียวกันแต่ว่าฟอร์มการเล่นลีดช่วงหลังนี้ก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยนะครับสามเกมล่าสุดเนี่ยลีดไม่เคยแพ้ใครเลยเป็นการเก็บชัยชนะมาได้สองนัดด้วยนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยลีดยังดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะครับซึ่งวัตฟอร์ดนะครับแพ้รวดในเกมเหย้าในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แปด นัดรวดเลยนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มในบ้าน แปด นัดหลังสุดแพ้มาทั้งหมดนะครับแล้วก็ทั้งสองทีมนี้นะครับมีสถิติอีกหนึ่งตัวนะครับตลอด เจ็ด เกมจาก แปด เกมที่ผ่านมาทั้งสองทีมนี้เจอกันทีไร สกอร์สูงเกิน สองจุดห้า ทั้งหมดเลยนะครับถ้านับ เจ็ด ใน แปด เกมที่ผ่านมาของวัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ดเสียประตูอย่างน้อย สอง ประตูตลอดในทุก เจ็ด เกมที่ผ่านมาเลยนะครับเช่นเดียวกันกับลีดครับเสียอย่างน้อย สอง ประตูใน เจ็ด เกมจาก แปด เกมหลังสุดดังนั้นเนี่ยเกมนี้นะครับทั้งคู่มีเกมรับที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเกมนี้นะครับทีเด็ดทีขาดฝั่งลีดที่มีเกมรุกน่าจะดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับเชื่อว่าด้วยสถิติที่เกริ่นไปแล้วนะครับวัตฟอร์ดมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ย่ำแย่แล้วก็อีกทั้งตอนนี้ผลงาน drop อย่างน่าใจหายนะครับคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกมองถึงผลกำไรนะครับอันดับแรกนะครับไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า เชื่อว่า สาม เม็ดเนี่ยต่ำๆมีแน่นอนนะครับแล้วก็จะมองแฮนดิแคปอัตราต่อรองนะครับคู่นี้ราคาเสมอที่เปิดมาผมเชื่อว่าวันนี้ลีดน่าจะมาเฉือนชนะออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับพรีเมียร์ลีกคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับเจอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเซนต์แมรี่เตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ แข่งไปแล้ว สามสิบ นัด ชนะ แปด เสมอ สิบสอง แพ้ไป สิบ เกม ยิงได้ สามสิบเจ็ด เสียไป สี่สิบหก ประตูมีอยู่ สามสิบหก คะแนนครับ ส่วนฝั่งเชลซีนะครับอยู่อันดับที่ สาม แข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ แปด แพ้ไป สี่ เกม ยิงได้ ห้าสิบแปด เสียไป ยี่สิบสาม ประตูมีอยู่ ห้าสิบเก้า คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ สิบ นัดหลังสุด ที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับเอาชนะได้ หนึ่ง ครั้งเสมอกันไป สี่ ครั้งแล้วก็เป็นเชลซีครับเอาชนะได้ ห้า ครั้งนะครับเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันเป็นเกมที่เชลซีนะครับเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลลีกคัพนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับภายใต้การคุมทีมของลาฟฮาร์เทนทูเทนนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะเป็นดิยันโก้กับอเล็กซ์แมคคาที่นะครับหนึ่งรายที่ไม่มีชื่อในเกมวันนี้ก็จะเป็นอาร์มันโดบอคานะครับโดยที่วันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นวาเลนติโนลิฟาเมนโตฝั่งซ้ายก็จะใช้คายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้เยนเบนาเล็กจับคู่กับโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับ ตรงกลางสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นสจอตอาร์มสตองฝั่งซ้ายก็จะใช้โมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่คู่ตรงกลางครับจะใช้โอริออลโรเมลูจับคู่กับเจมส์วอร์ดเพานะครับหน้าคู่วันนี้นะครับจะวางอดัมอาร์มสตองเล่นคู่กับเชอดัมนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีนะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสซูเคิลรายงานผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นเบนชิเวลนะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นคัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับโดยที่วันนี้โทมัสซูเคิลจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอนูอาร์เมนดี้นะครับแนวรับสามคนนะครับก็จะมีเทโวชาโลบาเตียโกซิลวาแล้วก็มาลองซานะครับตรงกลางสี่คนนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะใช้กัปตันทีมอย่างเซซ่าอาร์สปริเกตาฝั่งซ้ายก็จะเป็นโอกาสของมาร์กอสอลองโซคู่ตรงกลางครับมาเตโอโควาซิชจะเล่นคู่กับจอร์จินโญ่นะครับ เพย์เมเกอร์สองตัวครับวันนี้จะใช้เมสันเมาส์เล่นคู่กับฮาคิมจีเยกโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับจะวางคายฮาวเวิร์ดลงล่าตักไข่เดี๋ยวนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ทั้งผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเป็นการเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านเสมอกับลีดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของเซาท์แฮมป์ตันจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับนักบุญพาวินไปแค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยสี่เกมพาลบทั้งหมดเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของเซาท์แฮมป์ตันก็จะเป็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านรอเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนฝั่งเชลซีอยู่อันดับที่ สาม ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม แล้วก็แพ้มา สอง เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมกลางสัปดาห์ที่เชลซีนะครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศโดยแพ้ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับผลประกอบการของเชลซีจาก ห้า เกมที่ผ่านมานะครับเชลซีพาวินไป สอง เกมติดลบไป สาม เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โปรแกรมนัดถัดไปของเชลซีนะครับก็จะมีเกมกลางสัปดาห์นี้นะฮะจะไปเยือนสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวถิ่นของเรอัลมาดริดในวันที่ สิบสอง เมษายนที่ถึงนี้นะครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เชลซีต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ถึงแม้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟอร์มจะไม่เปรี้ยงป้างแล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ลึกๆแล้วเชลซียังต้องพะวงเกมกลางสัปดาห์กับเรอัลมาดริดถ้าเชลซียังไม่ถอดใจในเกมวันนั้นนะครับซึ่งสถานการณ์เชลซีก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับจากการที่อยู่ในโซนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แต้มค่อนข้างจะห่างจากทีมอันดับที่ สี่ หรือว่าอันดับที่ ห้า ทั้งสเปอร์กับอาร์เซนอลอยู่ที่ ห้า คะแนนนะครับดังนั้นเนี่ยความได้เปรียบเชลซีตรงนี้มีแน่นอนดังนั้นเกมวันนี้คาดว่าเชลซีเองน่าจะจัดผู้เล่นชุดสำรองมากกว่านี้ลงมาสู้กับเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าสถิติที่ผ่านมานะครับเชลซีนะครับเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง สาม เกมรวดในเกมเยือนทั้งหมดเลยนะครับ เชลซีครับเวลาเจอกับเซาท์แฮมป์ตันทีไรจาก สิบสาม เกมนะครับเชลซีไม่เคยแพ้เซาท์แฮมป์ตันเลยนะครับดังนั้นครับสถิติต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ็นเอียงไปฝั่งเชลซีนะครับดังนั้นครับคู่นี้ด้วยสถานการณ์ของทั้งสองทีมที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเชลซีต้องพะวงเกมกลางสัปดาห์เซาท์แฮมป์ตันก็ต้องการแต้มเพื่อที่จะดีดตัวเองและขยับหนีโซนตกชั้นให้ได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เซาท์แฮมป์ตันยันไหวฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดในวันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเจอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบหกเกมยิงได้สี่สิบสองเสียไปสี่สิบสองประตูมีอยู่สามสิบหกคะแนนครับ ส่วนสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบเกมยิงได้ห้าสิบสองเสียไปสามสิบเจ็ดประตูมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับทั้งสองทีมนี้เจอกันสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งแอสตันวิลล่าเก็บชัยชนะมาได้สองนัด แล้วก็เป็นฝั่งสเปอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้แปดนัดครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเกมที่สเปอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับผมจะไปให้ทัศนะและก็ทีเด็ดกันในรายคู่นี้เพื่อนๆท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คู่ไหนจะพลิกล็อก คู่ไหนจะผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ